เข้มข้น คนคลักไปกับรายการคนหัวกะทิ
สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนทราบหรือไม่คะว่าปูทะเลมีทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกันค่ะ ซึ่งประกอบด้วยปูดำนะคะ ปูขาว ปูม่วง และปูเขียวค่ะ และทุกคนทราบหรือไม่คะว่าที่เราเห็นตามตลาดหรือที่เรานิยมบริโภคนั้นคือปูชนิดไหน
เออ นั่นสิครับ และปูที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้เป็นปูอะไร รายการคนหัวกะทิจะหาคำตอบให้เองนะครับ วันนี้เราเดินทางมากันที่จังหวัดปัตตานี ทุกคนรู้ไหมว่าที่นี่กำลังจะเป็นเมืองปูทะเลโลกเลยทีเดียว แต่ต้องขอเล่าย้อนไปตอนสถานการณ์โควิดก่อน ตอนนั้นชาวบ้านประสบความเดือดร้อนแสนสาหัส หลายคนต้องตกงาน ซมซานกลับมาเป็นคนว่างงานอยู่บ้าน นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เล็งเห็นว่าปูทะเลน่าจะช่วยสร้างรายได้บรรเทาความเดือดร้อนแก่ชาวบ้านที่ว่างงานได้ จึงได้นำลูกปูที่เพาะฟักแจกจ่ายให้ชาวบ้านนำไปเลี้ยงตามบ่อที่ถูกทิ้งร้าง จากพิษภัยการแพร่ระบาดของโควิด จึงริเริ่มก่อร่างขึ้นรูปเป็นโครงการวิจัย ปูทางปัตตานีสู่เมืองปูทะเลโลก โดยความร่วมมือจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้ สอบต.ร่วมกับกรมประมง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือบพท.เพื่อเป็นกลไกแก้ปัญหาความยากจนให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด
เกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยเราก็เจอปัญหาอยู่หลายเรื่องนะตั้งแต่ชาวบ้านเนี่ยจับปูธรรมชาติน้อยลงเหตุเกิดจากหนึ่งเลยก็คือแหล่งที่อยู่อาศัยของมันนะพวกป่าชายเลนมันก็หายไปความต้องการของผู้บริโภคมันก็มากขึ้นทั้งทั้งในและก็ต่างประเทศในขณะเดียวกันเนี่ยเริ่มมีการนำเอาลูกปูจากธรรมชาติแล้วก็มาใส่ลงมาเลี้ยงลงในบ่อพอเลี้ยงลงในบ่อปุ๊บเนี่ยมันก็มีความต้องการลูกปูมันก็ยังผลิตได้ไม่เต็มที่กรมประมงก็พยายามผลิตแต่ความต่อเนื่องเนี่ยมันไม่มีในในระยะแรกที่เราทำงานร่วมกับบปทสมัยนี้ยังเป็นสกสวนะเราก็เริ่มเริ่มที่จะมองจุดนี้นะครับในเรื่องของการผลิตลูกปูทีนี้พอเรามองเรื่องการผลิตลูกปูเนี่ยเราก็เจอปัญหาอยู่พอสมควรว่าเออเราเทคโนโลยีเราไม่มี โชคดีก็คือเรามีเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยเป็นศาสตราจารย์ชาวเวียดนาม ซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญปูที่เวียดนามก็ปรึกษาเขาเราก็คุยกันปรากฏว่าจริงๆเทคโนโลยีการเพาะลูกปูเนี่ยในประเทศไทยมันมันมีอยู่ในระดับหนึ่งแล้วเพียงแต่เราพัฒนาให้มันสามารถที่จะมีอัตรารอดมากกว่านี้ผลิตได้ต่อเนื่องตลอดไปที่เกษตรกรอยากได้เมื่อไหร่เนี่ยเขาสามารถที่จะมารับได้เลยเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยจากการไม่มีแม่ปูที่มีอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเริ่มต้นว่าในช่วงแรกเราก็ทำงานสองเรื่องเลยนอกจากเรื่องเลี้ยงแล้วเนี่ยก็คือเรื่องการพยายามที่จะผลิตแม่ปูให้ได้เราเชื่อว่าเมื่อมีแม่ปูมากๆเราสามารถที่จะส่งแม่ปูให้กับนักวิชาการทั้งที่เป็นของมหาวิทยาลัยเองและที่สำคัญคือนักวิชาการของกรมประมงถ้าเราสามารถที่จะส่งแม่ปูชุดนี้ให้เขาอย่างต่อเนื่องเขาจะมีแม่ปูอย่างต่อเนื่องที่เขาสามารถที่จะฝึกทักษะและก็เพิ่มประสบการณ์ของคนกลุ่มนี้ได้ ในส่วนของความต้องการปูเนี่ยเราก็เจอว่าโอ้เป็นเป็นสัตว์น้ำที่มีความต้องการซื้อเนี่ยมากกว่าการผลิตในประเทศไทยเรานำเข้าปูมาใช้ในประเทศเนี่ยครึ่งหนึ่งจากที่เราผลิตได้เองแสดงว่าเฉพาะการผลิตเพื่อมาทดแทนการนำเข้าเนี่ยมันก็มีตลาดอยู่แล้วประกอบกับพอมาช่วงหลังเนี่ยคนที่เลี้ยงกุ้งกุ้งเริ่มมีปัญหาในการเลี้ยงเลี้ยงยากมีโรคต้นทุนสูงเขามีบ่อร้างมากขึ้นเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยเขาก็เริ่มมองว่าเอ๊ะปูน่าจะเป็นอีกสัตว์น้ำหนึ่งที่จะเป็นทางเลือกให้เขาชาวบ้านก็เริ่มที่จะเอาลูกปูไปลงเลี้ยงในบ่อของเขาเพื่อที่จะเป็นอาชีพใหม่สำหรับชาวบ้านช่วงหลังเนี่ยมันมีสถานการณ์โควิดเข้ามาด้วยยิ่งสร้างแรงกระทบมากเลยว่าคนไปทำงานยากขึ้นมันก็จะมีชาวบ้านบางกลุ่มเริ่มที่จะมองว่าไอ้ปูน่าจะเป็นหนึ่งในอาชีพที่เขาสามารถที่จะมาทำได้เพราะฉะนั้นหลายๆเหตุปัจจัยเนี่ยมันทำให้ความต้องการในการที่จะเลี้ยงปูนี้มากขึ้นเมื่อมีความต้องการเลี้ยงปูมากขึ้นเนี่ยความต้องการลูกปูก็มากขึ้นพอลูกปูมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็ไปเก็บเกี่ยวลูกปูจากธรรมชาติเข้ามาหรือบางครั้งเนี่ยก็มีการสั่งลูกปูเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะประเทศเวียดนามด้วยความที่การเดินทางของลูกปูไกลเนี่ยมันทำให้อัตรารอดต่ำผลสัมฤทธิ์ก็จะไม่ได้ดีนักแต่ชาวบ้านก็ยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องจนทางประเทศไทยเนี่ยเริ่มผลิตลูกปูได้อย่างต่อเนื่องกรมประมงได้ผลิตมามากพอสมควรโดยเราทำงานร่วมกับกรมประมงซึ่งในโครงการวิจัยที่เราได้รับการสนับสนุนจากบปทเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราจะมีภาคีค่อนข้างจะหลากหลายโดยเฉพาะภาคีคือเป็นหน่วยงานที่เขาต้องรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงอ่ะเราเอาเข้ามาทำงานร่วมกันเลยพัฒนาร่วมกันอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ส่วนของมหาลัยเองเนี่ยเราก็มีโรงเพาะฟักขึ้นมา
แต่ก่อนนี้แบเป็นเจ้าประมงเรือเล็กนะครับแล้วก็เวลาออกประมงนั้นได้ลูกปูมาแบก็เลยมาเลี้ยงเลี้ยงได้มั่งไม่ได้มั่งใจรักอยากจะเลี้ยง
ก่อนที่จะมาเลี้ยงปูก็เลี้ยงปลาเลี้ยงปลากระพงปลาเก๋า ก็ต้องเลี้ยงปลาถึงได้หยุดปลาเพราะว่าเขาปล่อยน้ำเสียลงในคลองปลาตายเลี้ยงไม่ได้ก็ย้ายไปอยู่นครศรีธรรมราชเลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งอยู่นครศรีธรรมราชพอได้ความรู้แล้วก็กลับมาอยู่ที่ตันยงอุลกก็เลี้ยงปูตอนนั้นปัตตานีไม่มีใครเลี้ยงในตัวกูคนเดียวก็เมื่อก่อนก็ซื้อลูกปูในทะเลซื้อมาปล่อยปล่อยในบ่อแบบนั้น ก็เลี้ยงปูซื้อในทะเลตูช้าใช้เวลามาก
ปูทะเลเป็นสัตว์ที่มีความต้องการสูง นักวิจัยจึงต้องการเข้าช่วยแก้ปัญหา โดยสนับสนุนให้มีการจัดตั้งโรงเพาะฟักสัตว์น้ำที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี และนำเทคโนโลยีการเกษตรมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาแม่พันธุ์ปูทะเล การอนุบาลลูกปู รวมถึงจะมีการบูรณาการกับหลายภาคส่วนในเรื่องการปล่อยพันธุ์ปูทะเล ลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ การส่งเสริมการประกอบอาชีพเลี้ยงปูทะเลในพื้นที่นากุ้งร้างและนาเกลือร้าง การส่งเสริมการเลี้ยงปูคอนโด หรือภาษาชาวบ้านเรียกขุนปู เพื่อส่งต่อองค์ความรู้ให้ชาวบ้านนำไปเลี้ยงต่อจนเกิดรายได้ ชาวบ้านสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงต่อไปนั่นเองครับ ช่วงหน้าพาไปดูโรงเพาะฟักสัตว์น้ำแบบใกล้ชิด บอกเลยว่าห้ามพลาด ถึงแล้วครับ โรงเพาะฟักสัตว์น้ำอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนั่นเอง ที่นี่นอกจากจะมีการส่งเสริมองค์ความรู้ในการเพาะพันธุ์ปูทะเลให้กับชาวบ้านอย่างจริงจังแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วจะยั่งยืนและเพียงพอต่อความต้องการของตลาดได้จริงหรือไม่ ไปฟังนักวิจัยกันเลยครับ
เทคโนโลยีในการผลิตแม่ปูกระตุ้นให้แม่ปูออกไข่นอกกระดอง ซึ่งเป็นคอขวดที่สำคัญที่สุดของอุตสาหกรรมในห่วงโซ่การผลิตปูทะเลเนี่ยก็คือการผลิตแม่ปูที่มีคุณภาพอย่างคงเส้นคงวาเนี่ยเราพัฒนาเทคโนโลยีที่มันไม่ต้องตัดตาแม่ปูเพื่อกระตุ้น ถ้าประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะตัดตาข้างหนึ่งเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้ปูปล่อยไข่ออกมานอกกระดอง แต่ของเราเนี่ยปูทุกตัวของเรามีตาทั้งคู่อยู่ เพราะฉะนั้นการที่เราทำเทคโนโลยีนี้เนี่ยปรากฏว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทาง เอฟ เอ โอ เนี่ยให้การยอมรับเรามาก จนเทคนิคของเราเนี่ยถูกเขียนในเอกสารของ เอฟ เอ โอ ซึ่งเป็นองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติแล้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่เราถือว่าเราภูมิใจมากเลยว่าเราทำงานกันจน เอฟ เอ โอ ยอมรับ เอฟ เอ โอ ยอมรับหมายถึงว่าโลกยอมรับในวิธีการของเราที่จะไม่ไปทำร้ายปูในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็สามารถที่จะผลิตไข่ออกมานอกกระดองเพื่อให้โรงเพาะฟักได้ใช้ต่อ อันนั้นก็เป็น step ที่หนึ่งที่ประสบความสำเร็จ
การคัดเลือกแม่พันธุ์ปูทะเลนะครับเราต้องไปหาแหล่งแหล่งของแม่ปูก่อนนะครับว่าเราได้มาจากแหล่งไหนครับเช่นมาจากบ่อดินหรือจากธรรมชาตินะครับถ้าจากบ่อดินก็จะได้มาจากละแวกของของบ่อเลี้ยงแถวปัตตานีครับถ้าเป็นจากธรรมชาติก็มาจากปัตตานีบ้างสงขลาบ้างก็นครศรีธรรมราชครับหลังจากที่เราได้แม่ปูนะครับเราต้องมาเช็คว่าก้ามมีครบไหมมีขาครบไหมแล้วก็ความสมบูรณ์ของเพศครับโดยการใช้ไฟฉายนะครับในการเช็คว่าไข่ของเราอยู่ใน stage ไหนถ้าดำแบบนี้แสดงว่า stage ที่สี่เป็น stage ที่แม่พันธุ์ของเรามีไข่เต็มกระดองครับดูจากการส่องไฟครับก็จะเห็นว่าบนกระดองของปูมันจะมืดไม่มีแสงสว่างทะลุออกมาครับหลังจากนั้นเราก็มาทำความสะอาดปูครับเพื่อลดเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่ทำให้ไข่ของปูเสียครับที่มอของเราก็จะใช้เฉพาะปูขาวครับเพราะว่ามันจะเติบโตได้เร็วกว่าปูชนิดอื่นครับ ครับหลังจากที่เราขัดเสร็จเราก็ต้องชั่งน้ำหนักของปูครับอ่าตัวนี้ก็อยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบกรัมครับได้มาตรฐานครับเพราะว่าปูของเราจะใช้ตั้งแต่น้ำหนักสองร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยกรัมครับที่ต้องวัดแม่ปูก็ก็เพราะว่าอ่าเราจะได้รู้ว่ากระดองของปูกว้างเท่าไหร่ก็จะได้เปรียบเทียบกับน้ำหนักของปูว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานหรือไม่ครับพร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์หรือไม่ครับหลังจากวัดเสร็จแล้วครับเราก็จะแก้มัดของปูครับถ้าปูของเราชูก้าแบบนี้แสดงว่าปูของเราแข็งแรงครับหลังจากนี้เราก็จะเอาแม่พันธุ์ของเราไปใส่ในระบบน้ำหมุนเวียนว่าเป็นระบบขุนแม่พันธุ์ต่อไปครับ ก่อนที่เราจะเลี้ยงแม่พันธุ์ปูทะเลครับเราต้องมีระบบน้ำหมุนเวียนนะครับซึ่งน้ำของเราก็เป็นน้ำทะเลครับสูบมาจากทะเลหลังมอของเราครับหลังจากที่เราสูบมามาเรียบร้อยแล้วเราต้องมีการกรองน้ำหลังจากที่กรองน้ำเสร็จเราต้องมีการเช็คคุณภาพของน้ำต้องได้ค่ามาตรฐานความเค็มต้องอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง พี พี ที แล้วก็อุณหภูมิต้องอยู่ที่ ยี่สิบแปด ครับหลังจากนั้นพักน้ำทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับหลังจากนั้นก็สูบมาใส่ในโรงแม่พันธุ์ของเราต่อไปครับครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำเสร็จแล้วนะครับเราต้องมีการเตรียมกระบะทรายนะครับเพื่อให้ปูของเราวางไข่ครับซึ่งทรายของเราเป็นทรายฉาบละเอียดครับเราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดครับเพื่อให้ทรายของเรานี่ไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีฟองอากาศครับหลังจากทรายของเราสะอาดแล้วครับจากนั้นก็เอาทรายของเราไปใส่ในระบบครับ ปูของเราก่อนที่มันจะวางไข่หรือว่าฟักไข่ครับมันต้องมีการฝังตัวก่อนครับก็ทุกๆเช้าเราก็จะเช็คว่าแม่พันธุ์ของเราวางไข่หรือไม่ถ้าแม่พันธุ์ของเราวางไข่เราก็จะย้ายแม่พันธุ์ที่มีไข่นอกกระดองไปใส่ในอีกถังหนึ่งครับที่เราเตรียมไว้เพื่อฟักไข่ต่อไปครับ ปริมาณในการผลิตของแลบของเราครับความจุของแม่ปูต่อโรงครับอยู่ประมาณยี่สิบตัวแม่ปูหนึ่งแม่สามารถที่จะวางไข่ได้ประมาณ หนึ่งถึงห้า รอบครับการวางไข่รอบหนึ่งก็อยู่ประมาณสองล้านถึงสามล้านฟองครับขึ้นอยู่กับขนาดของแม่ปูครับแต่ว่าที่นี่เราจะเก็บแค่รอบเดียวครับแม่ปูวางไข่รอบแรกหลังจากนั้นเราก็จะไม่ใช้แม่ปูซ้ำครับเราก็จะปล่อยแม่ปูเข้าสู่ธรรมชาติครับหลังจากที่แม่ปูของเราวางไข่นอกกระดองนะครับเราก็จะย้ายแม่ปูจากระบบการกระตุ้นเข้าสู่ระบบการฟักครับระยะเวลาในการฟักของแม่ปูอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบสอง วันครับเราสามารถที่จะกำหนดได้เลยว่าแม่ปูตัวนี้สามารถที่จะคลอดวันไหนครับเราก็สามารถที่จะแจ้งไปยังโรงเพาะได้ว่า คุณต้องเตรียมอาหารครับเพื่อสำหรับซูเอียในส่วนของแลบของเราที่นี่ครับสามารถที่จะผลิตแม่ปูได้ตลอดทั้งปีก็คือเราสามารถที่จะวางแผนการผลิตลูกปูให้กับเกษตรกรหน่วยงานของรัฐหรือว่าอื่นๆครับ
พอหลังจากที่ไข่ที่มันอยู่นอกกระดองเนี่ยฟักออกมาแล้วเนี่ยประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง วันมันก็จะฟักออกมาเป็นตัวเราก็เข้ามาสู่โรงเพาะฟักของเราซึ่งโรงเพาะฟักที่นี่เนี่ยท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดโรงเพาะฟักของเรานะครับจนวันนี้เนี่ยโรงเพาะฟักของเราเนี่ยมีกำลังผลิตลูกปูเนี่ยแสนถึงแสนห้าหมื่นตัวต่อเดือนเนี่ยเราผลิตได้อย่างเป็นปกติแล้วแต่เราสามารถที่จะเพิ่มกำลังการผลิตได้เมื่อเราผลิตลูกปูได้แล้วเนี่ยเราก็จะมีวิธีการนำส่งอยู่สองส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งก็คือถ้าเป็นปูเล็กมากเนี่ยถือว่าเป็นปูระยะ ยี่สิบ วันนิดๆนะครับปูระยะนี้เนี่ยเราจะส่งต่อให้กับเกษตรกรเพื่อนำเอาไปชำต่ออีกหนึ่งเดือนไปชำคือทำให้จากปูถือว่าปูประมาณหนึ่งเซนนะครับให้เป็นปูขนาดห้าเซนเกษตรกรจะใช้เวลาหนึ่งเดือนกับส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ชำเองที่นี่ในบ่อซึ่งอยู่ข้างๆโรงเพาะฟักเกษตรกรเอาปูขนาดห้าเซนแล้วเนี่ยเขาเลี้ยงสักสองเดือนครึ่งเขาเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วเราพอใจมากเลยกับผลเพราะว่าเกษตรกรสามารถที่จะเลี้ยงแล้วมีอัตรารอดประมาณสัก ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีในเวลาสองเดือนครึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่น่าสนใจวันนี้เนี่ยศักยภาพความสามารถเราเนี่ยถ้าเอาไข่มาหนึ่งล้านฟองเนี่ยเราสามารถที่จะผลิตได้ลูกปูเนี่ยประมาณสัก ห้าหมื่น ตัวซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ก็พอใจแต่เรามีเป้าหมายว่าเราจะไปแสนตัวแต่สิ่งที่เรามีก็คือว่าในเดือนหนึ่งเราผลิตได้หลายรอบเพราะว่าเรามีแม่เราเป็นคนผลิตแม่ปูเอง
โครงการจัดตั้งโรงเพาะฟักสัตว์น้ำถือเป็นความตั้งใจของหลายฝ่ายที่ต้องการส่งเสริมให้การเลี้ยงปูทะเลเป็นอีกหนึ่งในนโยบายการส่งเสริมอาชีพในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้อย่างจังหวัดปัตตานีที่มีต้นทุนทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มีพื้นที่เพาะเลี้ยงได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นบ่อกุ้งร้างก็สามารถฟื้นฟูกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งและพัฒนาให้เป็นบ่อเลี้ยงปูทะเลที่สำคัญเสริมความแข็งแกร่งจากองค์ความรู้ของเหล่านักวิจัยที่ให้กับชาวบ้านสานต่อการเลี้ยงปูทะเลกลายเป็นอาชีพที่มีรายได้ยั่งยืนช่วงหน้าเราไปลุ้นกันต่อว่าหน้าตาลูกปูที่ออกมาจากไข่จะมีหน้าตาอย่างไรแล้วไปคุยกับชาวบ้านชาวประมงกันว่างานวิจัยปูทางปัตตานีสู่เมืองปูทะเลโลกจะสร้างรายได้ให้ชาวบ้านเป็นกอบเป็นกำขนาดไหนติดตามช่วงหน้าครับ ปูทะเลถือเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สร้างรายได้และต่อยอดอาชีพให้กับพี่น้องในจังหวัดปัตตานี งานวิจัยดังกล่าวประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ปัจจุบันเริ่มมีผลผลิตปูทะเลจากการเพาะเลี้ยงเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ ทั้งนี้มีการประเมินศักยภาพของประเทศว่าหากมีการดำเนินการอย่างจริงจังของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จะสามารถสร้างผลผลิตปูทะเลได้สูงถึง ห้าพัน ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว ดีใจแทนชาวบ้านและผู้ประกอบการเหล่านั้นจริงๆครับ และตอนนี้เหล่าบรรดาลูกปูก็รอเราอยู่แล้ว ไปดูหน้าตาน้องๆลูกปูกันเลยดีกว่า
ก็โรงเพาะฟักที่นี่นะครับก็คือโรงเพาะฟักสัตว์น้ำนะครับผมอยู่ในภายใต้หน่วยงานของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับผมจริงหน้าที่ในปัจจุบันที่เรากำลังดูแลอยู่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการผลิตลูกปูทะเลเพื่อที่จะส่งเสริมให้กับชาวบ้านเนี่ยสามารถนำลูกปูจากโรงเพาะของเราเนี่ยไปเลี้ยงแล้วก็ทำให้เกิดอาชีพต่อเนื่องได้สำหรับวิธีการดำเนินงานของโรงเพาะฟักนะครับเราจะเป็นส่วนที่ต่อมาจากโรงแม่พันธุ์ซึ่งส่วนของโรงเพาะฟักของเราเนี่ยจะรับลูกปูมาจากโรงแม่พันธุ์ส่วนนี้เนี่ยจะเริ่มรับลูกปูในระยะสุเอีย capacity ของเราเนี่ยจะรับสุเอียนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านตัวถ้าเป็นระยะ crab เนี่ยเราสามารถรับได้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น ตัวลูกปูจริงๆแล้วจะมีอยู่ด้วยกันสามระยะหลักๆนะครับก็คือเป็นระยะสุเอียนะครับผมแล้วก็จะมีระยะแมกโลปาและก็ระยะ crablet ซึ่งระยะสุเอียเนี่ยจะประกอบไปด้วยห้าระยะย่อยซึ่งแต่ละระยะเนี่ยจะมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสองวันครึ่งนะครับผมโดยประมาณจากสุเอียหนึ่งไปถึงสุเอียห้าเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณสิบเอ็ดถึงสิบสองวันนะครับหลังจากพ้นระยะสุเอียนะครับลูกปูเนี่ยจะเปลี่ยนเข้าสู่ระยะแมกโลปาซึ่งระยะแมกโลปาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากระยะสุเอียตรงที่มันจะเริ่มมีกล้ามออกมาละช่วงอายุของแมกโลปาเนี่ยอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับโดยประมาณบางตัวก็จะเริ่มเปลี่ยนเข้าสู่ระยะ crab หนึ่งพอหลังจากเข้าระยะ crab หนึ่งเนี่ยเราก็จะมีการนับลูกปูเพื่อเอาไปลงบ่อเหลี่ยมที่เป็นบ่อซีเมนต์หลังจากที่เราย้าย crab หนึ่งลงในบ่อเหลี่ยมเนี่ยเราก็จะมีการนับระยะ crab ตามการลอกคราบนะครับลอกครั้งที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น crab หนึ่งจากแม็กเนาะลอกอีกคราบนึงจะเป็น crab สองแล้วก็ลอกครั้งที่สามก็จะเป็น crab สามสำหรับ crab สามนะครับจะมีขนาดความกว้างกระดองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่ง เซนก็หลังจากที่เราเก็บเกี่ยว crab สามเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการอนุบาลอยู่ในโรงเพาะฟักสัตว์น้ำของเรานะครับแล้วก็หลังจากขั้นตอนนี้เนี่ยซึ่งเป็นระยะที่พร้อมสำหรับลงบ่อรวมไปถึงบ่อชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะเอาไปลงบ่อดินเพื่อเลี้ยงต่อซึ่งเราจะแบ่งเป็นสองขนาดนะครับขนาดแรกเนี่ยก็คือเลี้ยงจนได้ปูชำแล้วก็ขายแล้วก็ขนาดที่สองเนี่ยคือเลี้ยงจนได้ขนาดตลาดแล้วก็ขายแล้วก็เราก็จะมีการนับตัวอย่างลูกปูในช่วงนี้แหละส่งขายให้กับเกษตรกรสำหรับราคาของลูกปูระยะแครบสามในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราอ้างอิงตามราคาของกรมประมงเนี่ยจะอยู่ที่ตัวละสามบาท
โปรเจกต์ที่เราวางไว้ว่าปัตตานีจะเป็นเมืองปูทะเลโลกคือเราจะเป็น center การผลิตความรู้ด้านปูการผลิตคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องปูและที่สำคัญก็คือเราจะมีการผลิตปูด้วยปัตตานีจะมีโรงเพาะฟักอยู่สองแห่งก็คือของมหาลัยสงขลานครินทร์และก็ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดปัตตานีนะครับเพราะฉะนั้นปัตตานีจะเป็นแหล่งผลิตลูกปูให้กับประเทศไทยเลยส่วนจังหวัดสงขลาเนี่ยจะเป็นแหล่งฟาร์มเลี้ยงปูเราพยายามที่จะพัฒนาโดยการนำเอาลูกปูที่เราผลิตได้จากโรงเพาะฟักเนี่ยเข้าไปแทนที่ในฟาร์มส่วนที่สตูลเราก็จะมีเครือข่ายวชินะฟาร์มเขาก็จะเป็นทั้งโรงเพาะปูที่นั่นในขณะเดียวกันเขาก็จะเป็นศูนย์กลางของการเลี้ยงปูอยู่ในพื้นที่จังหวัดสตูลในในส่วนของนครศรีธรรมราชเนี่ยเรากำลังไปร่วมกับมหาลัย ราชมงคลศรีวิชัยเนี่ยไปพัฒนานักชำปูโดยใช้เทคโนโลยีใหม่โดยเฉพาะการใช้จุลินทรีย์ส่วนจันทบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ตลาดมากที่สุดเลยราคาปูที่นั่นจะเป็นปูที่ราคาดีที่สุดเราก็ทำงานร่วมกับเกษตรกรรุ่นใหม่ไปผลิตลูกปูขนาดห้าเซนติเมตรให้บริการแก่เกษตรกรที่อยากจะใช้ลูกปูนอกจากการให้บริการลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยในเครือข่ายเหล่านี้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลพลอยได้ก็คือเครือข่ายการตลาดที่มีการซื้อขายระหว่างกัน
ผมจบจากสาขาประมงครับของคณะวิทยาศาสตร์นี่แหละครับของม.ปัตตานีปริญญาโทผมเนี่ยก็คือทำเรื่องการอนุบาลปูอยู่แล้วที่บ้านเนี่ยเป็นฟาร์มเพาะกุ้งเก่าผมก็เปลี่ยนจากฟาร์มเพาะกุ้งเนี่ยให้เป็นฟาร์มในการเพาะปูผมก็ใช้ความรู้จากการที่ผมเรียนปริญญาโทเนี่ยครับไปประกอบอาชีพที่บ้านอาจารย์เนี่ยก็เห็นถึงศักยภาพของผมก็เลยให้ที่ฟาร์มเนี่ยเป็นหน่วยในการส่งเสริมการเลี้ยงปูทะเลในพื้นที่จังหวัดสตูลครับในโครงการเนี่ยก็คือเราได้เข้าไปส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรสองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่เลี้ยงปูเดิมซึ่งเป็นปูดำแล้วก็ให้เขาไปทดลองเลี้ยงปูขาวดูผลตอบรับก็คือเขาบอกว่าปูขาวเนี่ยเออน่าสนใจมันโตเร็วมันอัตราการรอดเยอะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มบ่อกุ้งร้างซึ่งเป็นคนเลี้ยงปูรายใหม่เลยก็คือแบบไม่มีความรู้เรื่องปูเลยแล้วก็เอาปูไซส์เนี่ยวัยรุ่นเนี่ยไปให้เขาลองเลี้ยงผลตอบรับก็คือดีครับเขาแบบมันโตเร็วจนไม่น่าเชื่อว่ามันโตเร็วได้ขนาดนี้ประมาณนั้นครับคือหนึ่งเดือนสองเดือนเขาก็จับขายได้แล้ว
I am here to study the nursery, uh, mud crab nursery, and also I got studying here the hatchery, mud crab hatchery, uh, including the pond preparation for the nursery, for the crab blood to until the grow up to the market, um, until the market site. So now I'm studying here to prepare the pond and also the how to catch the crab and how to do for grow out fund, how to prepare everything that I can study in here. Yes, my purpose for to study the especially the nursery, uh, crablet, uh, crab two, crab three to the uh, until our to get the our family size, because I am uh, social crab, we, we produce the social crab, so our target is crablet to family size, uh, to get the family size.
อาจารย์สุกรีแนะนำการเลี้ยงปู แล้วก็สนับสนุนลูกปูเอามาให้ แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ แล้วก็อาจารย์มาช่วยเช็ดน้ำเช็ดอะไร ก็คือตอนนี้ก็เลี้ยงได้แล้วครับ คือชีวิตดีขึ้นครับ เราเลี้ยงครอบครัวได้สบายเลยครับ เราจะมีตังเก็บด้วย เราเลี้ยงปูนี่ก็คือว่าใช้แบบ เอ ที เอ็ม มากกว่า จะใช้ตังวันไหนเราก็จับได้วันนั้นเลยครับ เดี๋ยวนี้พอมาหันมาเลี้ยงปูกับอาจารย์สุกรีเนี่ยก็คือว่าประมงนี่ไม่ค่อยออกแล้วทำเลี้ยงปูเป็นอาชีพหลักแล้ว
ตั้งแต่อาจารย์ให้ลูกปู ได้ได้ดีนะขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆเลยเมื่อก่อนบ้านก็ไม่มีตอนนี้พอได้สร้างบ้านอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวกูขอขอบคุณมากอาจารย์ทุกคนที่สนับสนุนตัวกูที่ช่วยตัวกูสนับสนุนตัวกูให้ตัวกูได้อยู่พอใช้พอกินมาถึงปัจจุบันเพราะว่าตัวกูอายุมากแล้วจะทำงานอื่นไม่ได้
เป็นความภูมิใจของเกษตรกรนะครับที่ได้มีโครงการดีๆให้เกษตรกรมีรายได้ช่วงแรกๆนี่ก็จะเป็นอาชีพเสริมพอมาระยะหลังปีสองปีหลังเนี่ยทางหน่วยงานเข้ามาส่งเสริมในด้านทุกๆด้านโครงการเลี้ยงลูกปูก็เลยมีโอกาสทำเป็นอาชีพ ไม่ได้เป็นอาชีพเสริมแล้วทีนี้เป็นอาชีพหลักเลย จากช่วงแรกเนี่ยเรามีรายได้ เลี้ยงครอบครัวประมาณเดือนหนึ่งประมาณ สามสี่ พันพอมาระยะหลังพอได้โครงการนี้เข้ามาก็จะมีรายได้ เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจาก สามสี่ พันเป็น เจ็ดแปด พันนะครับที่เลี้ยงครอบครัวได้
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม บอกเลยว่างานวิจัย ปูทางปัตตานีสู่เมืองปูทะเลโลก ประสบความสำเร็จได้นั้นเกิดจากความสามัคคีและการทำงานร่วมกัน ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน ทุกวันนี้ชาวบ้านสามารถนำองค์ความรู้เรื่องการเลี้ยงปูทะเลไปใช้ประกอบอาชีพกันอย่างกว้างขวาง สามารถพลิกชีวิตชาวประมงให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และปัจจุบันการเพาะเลี้ยงปูทะเลยังได้ขยายผลไปยังจังหวัดต่างๆในภาคใต้ และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ผลิตบุคลากรด้านปูให้กับประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย ยังมีเรื่องราวงานวิจัยที่ดูแล้วอิ่มใจแบบนี้ให้ติดตามได้ทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง GMM25 สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า สวัสดีครับ